ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ค่ะในในส่วนของการทำ แจ้งความประสงค์ในเรื่องของสิทธิ์ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะท่านก็เพียงแค่แจ้งความประสงค์ผ่านไปในทางแอปพลิเคชัน บี เอ ซี Mobile นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีเกิดท่านได้รับโทรศัพท์จากอาจจะเป็นคนผู้ไม่หวังดีอะไรอย่างนี้นะคะโทรไปว่าต้องขอเอกสารโน่นนี่นั่นอะไรนะแล้วก็ให้ส่งเอกสารอะไรไปทางนี้แล้วเข้าไปกด โน่นนี่นั่นอันนี้ก็คืออาจจะไม่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วนะคะท่านต้องระวังในเรื่องตรงนี้นะคะธนาคารเราไม่มีนโยบายที่จะให้ท่านทำธุรกรรมของเราเหล่านี้ค่ะผ่านทางโทรศัพท์มือถือทั้งหมดนะคะไม่ใช่นะคะเคสนี้ก็คือถ้าในเรื่องของการทำธุรกรรมนี้ก็คือจะมีพนักงาน โทรไปแล้วก็ให้ท่านเข้ามาติดต่อที่ที่ธนาคารเองในเรื่องของการลงนามในสัญญา ในเรื่องของการ แจ้งข้อมูลรายละเอียดเนี่ยพนักงานก็จะติดต่อไปเองแล้วก็มีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชันที่ที่ท่านจะแสดงความประสงค์ก็คือท่านแค่ไปแสดงความประสงค์เท่านั้นว่าท่านมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์เท่านั้นนะคะเออเกิดถ้าอาจไปเจอใครโทรมามีแอปปลอมเกิดถ้าเข้าไปผิดแล้วในแอปนั้นบอกว่าให้ท่าน แนบ เลขที่บัญชีเพื่อ ดูตรวจสอบแนบเบอร์โทรศัพท์ หมายถึงว่าเขาให้ทำกดตามขั้นตอนนะคะอันนั้นถือว่าอาจจะเป็นแอปปลอมแล้วนะคะชัวร์ๆแน่ค่ะถ้าถ้าแบบนั้นเป็นแอปปลอมแน่ๆนะคะของธกสเองคือท่านแสดงความประสงค์เองโดยที่หน้าไอคอนเองเท่านั้นเองถ้าลงไปลึกๆให้แจ้งโน่นแจ้งนี่นั้นอันนั้นให้ตั้งข้อสังเกตได้เลยว่าอาจจะเป็นแอปปลอมนะคะก็ให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ